วันนี้ซื้อไปทำอะไรครับผมซื้ออาหารไทย
ซื้อใส่บาตรค่ะ
ข้าวสวยให้ลูกค้าได้เลือกทานครับ สวยข้าวสวย ก็จะเป็นต้มยำนะครับ เดี๋ยวสักครู่ไข่
วันนี้น้อยมี16
ถือว่าน้อยเหรอ
ค่ะวันนี้ถือว่าน้อยปกติ20
เมนูเด็ดหลายอย่างครับอันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกครับ นี่ก็บวบใส่ไข่ ที่ผมวันนี้มีเยอะไหมออเดอร์ในไลน์เนาะอันนี้
ด้วยครบเครื่องครบเครื่อง
กระเพาะปลาน้ำแดง ซื้อประจำเหรอครับผม
ใช่ครับ
ร้านนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยอาหารใช้ได้อร่อยมาก
ขนมหวานด้วยครับ
ช่วงนี้ ซื้อกลับบ้าน จะไม่ค่อยมานั่งทานที่ร้าน เพราะว่า กลัวโควิดกันครับช่วงนี้ฮะ
ครับผม